สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงนำข้าราชการและนักเรียนในร้อยโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าที่กำลังศึกษาวิชาประวัติศาสตร์ยุโรปทัศนศึกษารัฐปีนังประเทศมาเลเซียซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นการขยายอิทธิพลของอังกฤษในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสี่ นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของรัฐมะละกา ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย หนึ่ง ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานนานาชาติมะละกา ประทับเครื่องบินพระที่นั่งของบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน เที่ยวบินพิเศษที่ พี จี สอง เสด็จพระราชดำเนินจากรัฐมะละกาไปรัฐปีนัง ใช้เวลาบินประมาณ สี่สิบห้า นาทีทรงนำข้าราชการและนักเรียนในร้อยโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าชั้นปีที่สี่ ซึ่งศึกษาวิชาประวัติศาสตร์ยุโรปจำนวน หกสิบ คน ไปทัศนศึกษาสภาพภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ของมาเลเซีย เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติปีนัง มุขมนตรีแห่งรัฐปีนังและภริยา เลขาธิการรัฐและภริยา มนตรีด้านการพัฒนาการท่องเที่ยวแห่งรัฐ และมนตรีแห่งรัฐเกียรติยศ เลขานุการของมุขมนตรีฝ่ายการเมือง หัวหน้าฝ่ายพิธีการทูต นางสาวเอกจิตไกรวิเชียร กงสุลใหญ่ณเมืองปีนัง นายอัควุฒิจิตปฏิมารักษาราชการกงสุลใหญ่ณเมืองโกตาบารู ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงกัวลาลัมเปอร์ และข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณเมืองปีนัง และเมืองโกตาบารู เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้ว สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียน เอส เอ็ม เค Convent Light Street เวลา สิบหก นาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินถึงโรงเรียน เอส เอ็ม เค Convent Light Street ณ หอประชุมโรงเรียน ทรงฟังนางสาวเยาโปเชิง ครูใหญ่ของโรงเรียน บรรยายในหัวข้อ โรงเรียน เอส เอ็ม เค Convent Light Street บทบาทของชาวตะวันตกและคริสตศาสนากับการพัฒนาทางสังคม วัฒนธรรมและการศึกษา โรงเรียน เอส เอ็ม เค Convent Light Street แม่ชีชาวฝรั่งเศสสามคนก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า เป็นโรงเรียนสตรีที่เก่าแก่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เดิมชื่อ Convent of the Holy Infant Jesus School หรือที่รู้จักกันในชื่อ Convent Light Street เมื่อแรกเริ่ม Convent Light Street เป็นโรงเรียนสตรีของศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิก และสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้า ทั้งเด็กชายและเด็กหญิงที่อายุต่ำกว่า สิบเอ็ด ปี เมื่อเด็กอายุครบ สิบเอ็ด ปี จะต้องย้ายไปเรียนต่อที่โรงเรียนประจำ Saint Xavier Free School ที่ตั้งอยู่ในละแวกเดียวกัน ต่อมาจึงพัฒนาเป็นโรงเรียนสตรี เพิ่มหลักสูตรแบบอังกฤษ เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงที่ให้ความรู้ไปพร้อมๆกับการฝึกฝีมือ เช่นการเย็บปักถักร้อย วิชาการบ้านการเรือน วิชาบัญชีเป็นต้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินเยือนคอนแวนต์แห่งนี้ และทรงได้พบแม่ชีชาวสยามจากภูเก็ต และสตรีชาวสยามอีกคนหนึ่งที่ทำงานที่คอนแวนต์ ขณะนั้นที่โรงเรียนมีนักเรียนจำนวน สองร้อย คน มีนักเรียนชาวสยามจากภูเก็ตเรียนอยู่ด้วย หกถึงเจ็ด คน ในโอกาสนั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ และของสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถแก่คอนแวนต์ด้วย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรอาคารสถานที่ประวัติศาสตร์ภายในคอนแวนต์อาทิ บ่อน้ำที่กัปตันฟรานซิสไลท์สั่งให้ขุดขึ้นสำหรับใช้ส่วนตัว ห้องนักโทษสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง พื้นที่เดิมเป็นส่วนหนึ่งของคุกที่ใช้คุมขังทหารเรือสหรัฐประจำการในเรือดำน้ำเกรนาเดีย และถูกทหารญี่ปุ่นจับตัวมาขังไว้ ระหว่างถูกคุมขังนักโทษสหรัฐได้พยายามใช้หัวเข็มขัดสลักชื่อตัวเองบนผนังคุก ยังมีหลักฐานให้เห็นในปัจจุบัน English Garden ลานสนามหญ้าที่มีต้นสาเกต้นใหญ่เคยใช้เป็นลานลงโทษนักโทษ มีการกล่าวถึงต้นสาเกดังกล่าวในหนังสือ Threshold to Hell ของอัลเบิร์ต รับ และระฆังบีฮัมคูมฮิลระฆังเก่าแก่ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ได้ชื่อว่าเป็นระฆังที่มีเสียงไพเราะกังวาน เดิมระฆังนี้แขวนไว้ที่ทางเข้าที่ดินของนายเจียเชงโอ๊กเศรษฐี ต่อมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง นายทหารญี่ปุ่นได้นำระฆังดังกล่าวมาแขวนไว้ที่คอนแวนต์ ยังคงรักษาไว้จนถึงปัจจุบัน จากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑ์แห่งรัฐปีนังพิพิธภัณฑ์นี้ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในพิพิธภัณฑ์ของรัฐที่ดีที่สุดในมาเลเซียเมื่อเดินเข้ามาในเขตพิพิธภัณฑ์ของรัฐปีนังจะเห็นรูปหล่อสำริดของกัปตันฟรานซิสไลท์ผู้ก่อตั้งเขตช่องแคบปีนัง พิพิธภัณฑ์แห่งนี้แบ่งออกเป็นหอศิลป์แสดงภาพจัดแสดงภาพประวัติศาสตร์ของชุมชนต่างๆในรัฐปีนังรวมทั้งเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของรัฐปีนัง พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ยังเป็นสถานที่เก็บรักษาภาพถ่ายโบราณแผนที่เอกสารทางประวัติศาสตร์ของประดับตกแต่งบ้านของจีนงานเย็บปักเสื้อผ้าและโบราณวัตถุที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อื่นๆอีกมากมาย ชั้นหนึ่งจัดแสดงงานศิลปะแสดงผลงานของศิลปินในท้องถิ่นและภาพวาดภูมิสถานบริเวณเมืองปีนังในอดีตรวมทั้งภาพวาดของโรเบิร์ตสมิธ นอกจากนี้มีห้องจัดแสดงประเพณีวัฒนธรรมมาเลเช่นการแต่งงานสถาปัตยกรรมข้าวของเครื่องใช้คัมภีร์อัลกุรอาน ห้องจีนห้องอินเดียห้องประวัติความเป็นมาของเมืองปีนังห้องแสดงชีวิตความเป็นอยู่ในเมืองปีนังเช่นการคมนาคมอาหารเนินเขาปีนังการละเล่นพื้นเมืองภาพปีนังในอดีตป้อมคอนวอลลิสห้องแกลเลอรี่ปีนังซึ่งจัดแสดงภาพเขียนของกัปตันโรเบิร์ตสมิธ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินถึงโรงแรมอีสเทิร์นแอนด์ออเรียนเต็ลปีนังนายลิมกวนเองมุขมนตรีแห่งรัฐปีนังและภริยาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึก จากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑ์ปีนังเปอรานากันพิพิธภัณฑ์นี้เป็นคฤหาสน์ที่สร้างแบบเปอรานากันปรับปรุงให้มีบรรยากาศเก่าๆของชาวจีนในรัฐปีนัง อาคารแห่งนี้ในอดีตเคยเป็นบ้านและสำนักงานของคาปิตันชุงเคงกุยเจ้าของและผู้นำองค์กรลับไหซานในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า และเป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในยุคนั้น ภายในคฤหาสน์เปอรานากันแห่งนี้มีโบราณวัตถุและของสะสมกว่า หนึ่งพัน ชิ้นอาคารได้รับอิทธิพลสถาปัตยกรรมจีนสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม บานประตูและหน้าต่างไม้แกะสลักจากจีนปูพื้นกระเบื้องแบบอังกฤษมีงานหล่อเหล็กแบบสกอตและการแกะสลักกระจกสีด้วย คฤหาสน์เปอรานาการแสดงความมั่งคั่งของชาวจีนฝีมือการสร้างของช่างชั้นสูงผังของบ้านเป็นสัดส่วนแยกเรือนนายคนรับใช้ครัวศาลเจ้าออกจากกันชัดเจนกลางบ้านเป็นลานกลางแจ้งห้องรับแขกมีหลายห้องทั้งห้องสไตล์จีนสำหรับใช้รับรองแขกฝรั่งและห้องสไตล์ฝรั่งสำหรับรับรองแขกจีน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นายปีเตอร์ซูนนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์และนักสะสมวัตถุโบราณได้ซื้อคฤหาสน์หลังนี้จากทายาทของคาปิตันชุงเคงกุยและได้ปรับปรุงจัดเป็นพิพิธภัณฑ์แสดงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาวเปอรานากัน ตอนค่ำสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมเซเว่นเทเรเซสนางสาวเอกจิตไกรวิเชียรกงสุลใหญ่ณเมืองปีนังถวายพระกรยาหารค่ำพร้อมกันนี้ทรงฟังนาย Clement Liang เลขาธิการเกียรติยศของกองทุนมรดกโลกปีนังถวายบรรยายในหัวข้อปีนังจุดเริ่มต้นของการขยายอิทธิพลของชาติตะวันตกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ความสำคัญตอนหนึ่งว่าในอดีตเกาะปีนังเป็นส่วนหนึ่งของรัฐเกดะต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสี่สิบสาม อังกฤษได้ส่งกัปตันฟรานซิสไลท์มาขอเช่าเกาะปีนังในนามของบริษัทอีสต์อินเดียและได้ตั้งเมืองจอร์จทาวน์เพื่อใช้เป็นเมืองท่าปลอดภาษี เมืองพัฒนาอย่างรวดเร็วมีผู้คนหลากหลายเชื้อชาติมาอาศัยอยู่ทั้งอินเดียจีนมาเลเซียไทยอาหรับและพม่า ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นเข้ายึดครองปีนังสามปีเมื่อญี่ปุ่นแพ้สงครามปีนังก็กลับไปเป็นอาณานิคมของอังกฤษอีกครั้งปัจจุบันปีนังเป็นหนึ่งในเมืองที่น่าอยู่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติปีนังเลขาธิการรัฐและภริยามนตรีด้านการพัฒนาการท่องเที่ยวแห่งรัฐและมนตรีแห่งรัฐเกียรติยศเลขานุการของมุขมนตรีฝ่ายการเมืองหัวหน้าฝ่ายพิธีการทูตนายดำรงใคร่ครวญเอกอัครราชทูตณกรุงกัวลาลัมเปอร์และภริยานางสาวเอกจิตไกรวิเชียรกงสุลใหญ่ณเมืองปีนังผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารทั้งสามเหล่าทัพประจำกรุงกัวลาลัมเปอร์ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงกัวลาลัมเปอร์ข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณเมืองปีนังและเมืองโกตาบารูเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับเครื่องบินพระที่นั่งของบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนเที่ยวบินพิเศษที่ พี จี สาม เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานนานาชาติเมืองปีนังกลับประเทศไทย เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานกองบัญชาการกองทัพอากาศเป็นการเสร็จสิ้นการเสด็จพระราชดำเนินทรงนำข้าราชการและนักเรียนในร้อยโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าไปทัศนศึกษารัฐมะละกาและรัฐปีนังประเทศมาเลเซียเพื่อให้นักเรียนในร้อยได้ศึกษาเรื่องราวของสภาพภูมิศาสตร์ภูมิหลังทางประวัติศาสตร์มาเลเซียมะละกาและปีนังในระบอบอาณานิคมความสัมพันธ์ระหว่างชาวจีนพ้นทะเลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ชาวตะวันตกและคริสตศาสนากับกระบวนการเปลี่ยนแปลงประเทศให้ทันสมัยเป็นประโยชน์ในการเชื่อมโยงยุโรปกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเชื่อมโยงกับไทย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษเมืองทวายสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างรัฐบาลเมียนมารัฐบาลไทยและรัฐบาลญี่ปุ่น
วันเสาร์ที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินพระที่นั่งเที่ยวบินพิเศษที่ อาร์ ที เอ เอฟ เจ็ดเจ็ดเจ็ด กองทัพอากาศจัดถวาย เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานกองบัญชาการกองทัพอากาศ ใช้เวลาบินประมาณ สี่สิบ นาที ถึงท่าอากาศยานเมืองทวาย สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ในเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบ นาทีตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย สามสิบ นาทีนายแพทย์วินอ่อง รัฐมนตรีด้านสวัสดิการสังคมภาคตะนาวศรี นายพิษณุสุวรรณชด เอกอัครราชทูตณกรุงย่างกุ้งและภริยา รักษาการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก ฝ่ายทหารเรือ ฝ่ายทหารอากาศ และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูต เฝ้าทูลละอองพระบาท สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานเมืองทวายไปเขตเศรษฐกิจพิเศษเมืองทวายถึงในเวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีนายฮันเซงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาและประธานคณะกรรมการบริหารเขตเศรษฐกิจพิเศษทวายนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายเปรมชัยกนสูตรประธานบริหารบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทและนำเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรนิทรรศการและแบบจำลองเขตเศรษฐกิจพิเศษเมืองทวายและกราบบังคมทูลความก้าวหน้าการดำเนินงาน เขตเศรษฐกิจพิเศษเมืองทวายตั้งอยู่ทางทิศเหนือของเมืองทวายบนชายฝั่งทะเลอันดามันห่างจากกรุงเทพประมาณสามร้อยห้าสิบกิโลเมตรและห่างจากชายแดนไทยที่บ้านพุน้ำร้อนจังหวัดกาญจนบุรีหนึ่งร้อยสามสิบแปดกิโลเมตรตัวโครงการครอบคลุมเนื้อที่ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดห้า ตารางกิโลเมตรซึ่งถือเป็นพื้นที่โครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีทั้งพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมเพื่อรองรับการพัฒนาอุตสาหกรรมหลักอุตสาหกรรมกลางและอุตสาหกรรมเบาท่าเรือน้ำลึกถนนเชื่อมต่อโครงการมายังประเทศไทยระบบสาธารณูปโภคและไฟฟ้าและพื้นที่อยู่อาศัยสำหรับผู้ที่อพยพออกจากพื้นที่และพนักงานคนงานซึ่งจะมีถึง สามแสน คน รัฐบาลไทยและเมียนมาได้ยกระดับความร่วมมือการพัฒนาโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษทวายเป็นความร่วมมือระหว่างรัฐกับรัฐและมีการลงนามในบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการพัฒนาที่ครอบคลุมในเขตเศรษฐกิจพิเศษทวายเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และจัดตั้งคณะกรรมการร่วมไทยเมียนมาสามระดับคือคณะกรรมการร่วมระดับสูงหรือ เจ เอส ซี มีรองนายกรัฐมนตรีและรองประธานาธิบดีสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาเป็นประธานร่วมคณะกรรมการประสานงานร่วมหรือ เจ ซี ซี และคณะอนุกรรมการร่วม หก สาขาและจัดตั้งบริษัทนิติบุคคลเฉพาะกิจหรือ เอส พี วี ซึ่งมีสำนักงานความร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจประเทศเพื่อนบ้านองค์การมหาชนของไทยและ Foreign Economic Relation Department เอฟ อี อาร์ ดี ของเมียนมาร่วมลงทุนฝ่ายละร้อยละห้าสิบ ทั้งนี้ เอส พี วี ได้จัดทำข้อตกลงสัมปทานกับคณะกรรมการบริหารโครงการทวายของเมียนมาให้สัมปทานโครงการในระยะแรกหรือ Initial Phase Development ครอบคลุมพื้นที่ ยี่สิบเจ็ด ตารางกิโลเมตรเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาแก่บริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดและสวนนิคมอุตสาหกรรมโรจนะเป็นผู้รับสัมปทานสัญญาสัมปทานมีอายุ ห้าสิบ ปีต่ออายุได้อีก ยี่สิบห้า ปี ในช่วง สาม ปีแรกจะเป็นการพัฒนาโครงสร้างและสาธารณูปโภคพื้นฐานเช่นระบบน้ำประปาไฟฟ้าอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กที่อยู่อาศัยคนงานจัดสร้างท่าเรือขนาดเล็กการปรับปรุงถนนสองช่องทางระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโลเมตรเชื่อมโยงระหว่างชายแดนไทยทวายโรงไฟฟ้าขนาด สี่ร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์และสายส่งโทรคมนาคมท่าเทียบและสถานีรับจ่าย แอล เอ็น จี ในเบื้องต้นกลุ่มอุตสาหกรรมที่ให้ความสนใจจะเข้ามาลงทุนในโครงการระยะแรกคือกลุ่มอุตสาหกรรมยางพาราสิ่งทอและอาหารทะเลแช่แข็ง แผนแม่บทการพัฒนาโครงการระยะสมบูรณ์หรือ Master Plan for the Full Phase Development จะประกอบด้วย สี่ กลุ่มอุตสาหกรรมหลักคืออุตสาหกรรมเหล็กและยานยนต์อุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเป็นหลักอุตสาหกรรมที่ใช้ทรัพยากรและอุตสาหกรรมปิโตรเคมี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประเทศญี่ปุ่นได้ตกลงเข้าร่วมในโครงการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษทวายร่วมกับไทยและเมียนมารัฐบาลไทยสนับสนุนโครงการก่อสร้างเส้นทางสองช่องจราจรวงเงิน สี่พันห้าร้อย ล้านบาท โอกาสนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรพื้นที่จุดต่างๆที่จะมีการก่อสร้างตามแผนในอนาคตเช่นจุดเริ่มต้นเส้นทางระหว่างชายแดนเมียนมาไทยและพื้นที่อุตสาหกรรมต่างๆของพนักงานคนงานสำหรับอำนวยความสะดวกด้านการก่อสร้างและอุตสาหกรรมระยะแรก เขตเศรษฐกิจพิเศษทวายนี้นับว่ามีความสำคัญต่อการเป็นฐานการผลิตสินค้าและการส่งออกในอนาคตเนื่องจากเมียนมาเป็นประเทศที่ได้รับสิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากรหรือ จี เอส พี ทำให้ได้รับการยกเว้นภาษีในการส่งออกไปจำหน่ายในต่างประเทศโดยเฉพาะในยุโรปและมีที่ตั้งเป็นยุทธศาสตร์สำคัญสามารถส่งและกระจายสินค้าไปได้ทั่วทั้งทางทะเลไปประเทศในทวีปยุโรปตะวันออกไกลสิงคโปร์หรือใช้ทางบกทั้งเส้นทางถนนมอเตอร์เวย์และทางรถไฟในการขนส่งสินค้าผ่านไทยไปกัมพูชาลาวเวียดนาม จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปเรือนรับรองภาคตะนาวศรีนายเมียดโกมุขมนตรีภาคตะนาวศรีเฝ้าทูลละอองพระบาทและมีพระราชปฏิสันถานด้วยนายเมียดโกโอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้มุขมนตรีภาคตะนาวศรีถวายเลี้ยงพระกรยาหารกลางวัน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากเมืองทวายสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ตการกุศล สิบสอง ปีบ้านพระพรสร้างคนดีสู่สังคมหนึ่งเดียวของโลก วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาหกนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ตการกุศล สิบสอง ปีบ้านพระพรสร้างคนดีสู่สังคมหนึ่งเดียวของโลก ในการนี้ทอดพระเนตรการขับร้องเพลงของเด็กบ้านพระพรและนิทรรศการผลการดำเนินงานของมูลนิธิพันธกิจเรือนจำคริสเตียนซึ่งเป็นองค์กรภาคเอกชนที่ทำงานให้ความช่วยเหลือผู้ต้องขังเด็กติดผู้ต้องขังเด็กเยาวชนและผู้พ้นโทษโดยทำงานร่วมกับกรมราชทัณฑ์กรมคุมประพฤติและกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกระทรวงยุติธรรม สำหรับคอนเสิร์ตการกุศล สิบสอง ปีบ้านพระพรสร้างคนดีสู่สังคมหนึ่งเดียวของโลกนี้มูลนิธิพันธกิจเรือนจำคริสเตียนร่วมกับกรมราชทัณฑ์จัดขึ้นเนื่องในโอกาสครบ สิบสอง ปีการก่อตั้งบ้านกึ่งวิถีบ้านพระพรและบ้านพระพรแม่และเด็กทั้งนี้เพื่อเผยแพร่นวัตกรรมผลงานพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังโดยใช้ดนตรีและเสียงเพลงเป็นเครื่องขัดเกลาปรับเปลี่ยนพฤตินิสัยเพื่อช่วยแก้ไขและพัฒนานิสัยผู้ต้องขังในเรือนจำให้ดีพร้อมกับมีความสามารถและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อันเป็นแนวทางการสร้างงานและการคืนคนดีสู่สังคมสนองโครงการกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา นับเป็นการแสดงดนตรีไทยดนตรีสากลและการขับร้องเพลงประสานเสียงครั้งแรกและครั้งเดียวในโลกของผู้ต้องขังโดยคณะนักร้องนักดนตรีจากทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางทัณฑสถานหญิงชลบุรีและทัณฑสถานหญิงกลางที่ร่วมกันขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ตลอดจนบทเพลงที่ไพเราะ นอกจากนี้ยังมีคณะนักร้องประสานเสียงจากคริสตจักรสะพานเหลืองและบ้านพระพรร่วมแสดงด้วยโดยรายได้จากการจัดงานจะมอบให้กับกองทุนก่อสร้างอาคารเด็กและเยาวชนของมูลนิธิพันธกิจเรือนจำคริสเตียน
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ วันนี้คุณเจกรัตนตั้งตระกูลและดิฉันธนสรอมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ